สวัสดีจ้า มื้อนี้อั่นมาเล่นทงจ้า อ้ายเลาอั่นมาเล่นนำอ้ายช่องกัน ลูกอีสานเล่นกินเที่ยวจ้ะ เลา มาเล่นนำก็เลยได้สิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะว่าสิเฮ็ดอิหยังกินกันมื้อนี้อยู่อยู่ทุ่งนาดอกอ้อ ชาแนล นี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้ะ นี่พี่น้องบ่อปลาเด้อจ้ะ บ่อปลา
ไฟแบบนี้กลางรถเขาน่ะ
สิเฮ็ดเมนูหยังกินกันแล้วมื้อนี้
จ้า ตรงหาตรงที่
สวัสดีครับ
อ้ายหยังก่อจ้านี่
โน้ตครับผมโน้ตครับ
โอ้พี่โนตพี่โนต
สวัสดีครับ
นี่จ้ะอ้ายเรา
อีสานเล่นกินเที่ยวครับผม
ช่อง จ้ะลูกอีสานเล่นกินเที่ยวเรามาเที่ยวหาจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดหยังกินกันอยู่ทงอยู่นามื้อนี้
เดี๋ยวสิมาซิมฝีมือพี่อ้อย
<laughs>
แซ่บๆให้กินได้ด้วยครับผม กับเพื่อนสอทอแรม
ไอ้นี่สอทอแรมเด้อจ้ะแม่นบ่จ้ะ
สวัสดีค่ะ สอทอน้องซอค่ะ
จัดเมนูกันเฮามื้อนี้
เดี๋ยวลองเหล่าขาวให้เบิ่งครับ เดินเลย ในกล่องพี่มัน
กำนันจ้ะหวัดดีนะครับผม
เอา สวัสดีครับ
เห็นแล้ววะ
อ่ากำนันตำบลหนองกรุงค่ะ
ไปไหม เขาไปได้รถเบิร์ดละ
พี่น้องไปเฮ็ดหยังกินกันเด้อค่ะ
ซองรถบ่เห็นบ่
อ้ายเรามาเล่นน้ำมื้อนี้เบิ่งป่าพี่น้องเห็นบ่
เออจะมาเอาลงมามัน มันห้อนนะ
ป่า ปลาดุก
น้องอยากกับพี่มอสกับมาเกิดตอนไหน
ปลาดุกปลานิลจ้ะ บรรยากาศ
พี่มางานมันเกิดอะไรนะ
อยู่ทงอยู่นะ
ยูเกิร์ต
เออไปใส่ละคือประมาณ
ไป
บรรยากาศดีจ้ะแต่ว่าอยากร้อนจักหน่อย แต่ว่าไทยบรรยากาศดีดีป่ะ
สวยเลยแหละ
ตำบักหุ่งนะจ้ะตำบักหุ่ง
พี่ว่ามีทิชชู่บ่ โอ้โห
สิเฮ็ดเมนูปลาดุกหยังบุมื้อนี้ รอเบิ่งกันเด้อจ้ะ ปลาดุกกับเนื้อ เนื้องามๆจ้ะเนื้อ
เดี๋ยว
ส้มผักด้วยนี่ ส้มผัก อืม ต้มปลาคอเนาะเป็นเน็ตเนาะ ต้มปลาคอให้ดูค่ะ
ตับไหม
ยังไง
แต่สะอ่อนแค่นี้แม่
มื้อเช้าไปแล้วเด้อเครื่องนึงแล้วเด้อพี่อ้อจัดกัน เฮ็ดอีผู้เดียวมื้อเช้าเครื่องรั้วมื้อเช้านี่
เพิ่นมากิน
สร้างได้เปรียวก็ไผ่
มาก พี่เปียวอยู่ในเมือง
โอ้กายามันสร้างเขาได้นะ
จ้ะ อยู่ตลาดเกษตรเฮาไหม
ยายยายอันนั้นบ่ได้เด้
บ้านเขาก็ได้ย่างก็ได้
สอทอบ่ได้ ว่าสิเอาแตตับแล้วบ่ให้เด้
สวนจ้ะ
เออ
แล้วต้องเอา
สุดยอดเลย
สวน
แม่น่าต้องเอา
หาถาดใส่งามนะใส่
เนื้อ
ช่วงหันสัน
เดี๋ยวนะ เริ่ม
สองเมนูในตำนานครับผมขาดบ่ได้เลย ปลาดุกอยู่หนองนี่เองครับผมโอ้ย
วานลงบ่ได้เทื่อละสองกะละมัง
ครับ ยิ่งใหญ่มากเลย
จนว่าเต็มมัน จนว่าเต็มมัน
ผักโดยเชฟโนตครับผม ที่ที่เด็ด โอ้ยตับ อ๋อ แล้วก็เอ้ยเรามีบักทั่วพร้อมทั่วอิหยังครับ
ทั่วปีจ้ะทั่วใหม่ๆเลย
เก็บใหม่ๆเลยเนาะครับเนาะโอ้นี่แหละมันที่เด็ดเลยเด้อนี่กับปิ้งปลาดุกนี่
ตำเก็บมาใหม่ๆเลยเบิ่ง ผักก็มาจากสวนใหม่ๆเลยจ้ะ
อ่ามันจะมาเยี่ยมดูนะครับผักสดมากเลย
ผักนี่กับก้อยจุบอกโอ้ย
เด็ดเลย
เลิศ
ดีครับผม
เลิศ เบิ่งทางนี้บาดนี้ ทางนี้ ย่างปลาดุกจ้ะ ป้าคือหอมเลยหอมตะไคร้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เผาเขาบ่มีใส่บ่ เผา สอทอกับกำนันพี่น้องมื้อนี้มาร่วมแจมน้ำกันจ้ะ กินตับค้ำมาไง โอ้ก็ตับยำสามสิบนาทีก็บ่กลืนเนี่ยมันคำใหญ่ข้างไหน
เฮ็ดตอนหน่อยแล้วอาทิตย์นี้ครับเฮ็ดตอนหน่อยแล้ว
ไอ้โน่หันมาก่อนกันนะ
นะครับ
จัด
โอ้ย
เออเจ้ามืออาชีพ
กุ้งกับข้ากินมาหน่อย
เอาเลยครับผมจุไปเรื่อยๆเลย
น้อย
ตอนหน่อยโหนอยเห็นว่านั่น เออนั่นแหละ แจ่วพริกเผ็ดหอมมาก
อืม
กินแต่แซ่บดีครับผม กรุบกรุบแล้ว
มันมุนทำไมเป็นน้ำปาก
แมนครับหวาน มุนมุนมุนหน่อยไรกับมุน นั่นแหละ
ทำเลย
ไปครับผม
ต้องต่อเนื่องเลยสองคนคำพอ
แมนครับ เดี๋ยวแนวจวดแล้วกินคำใหญ่เลยเลยผม หอนทองบาบๆเลย โอเคครับ
โอเค ย่างเนื้อจ้า ย่างเนื้อ ย่างปลาดุกรอบสองแล้ว นัวนัว นัวน้ำผงนัว
แกะ
อันนี้อันนี้สิก้อยแล้วพี่น้อง อันนี้สิก้อย อันนี้เขาเสียดอีหยังกว่านี้แม่นี่
อันนี้จุครับจุตัวนี้ครับนี่เลยครับ นี่ครับ
โอเค
อันนี้ผมสิก่อย
เอามาเลี้ยงดีกว่าเลี้ยงใส่ถ้วยน้ำกันนะ
มาสู้
โอ้สะอ่อนโคกเลยคือไว้สวนได้อันอยู่แบบนี้
มันมีสีสันเลยเนาะ
มา
แม่นครับผมเดี๋ยวไปไว้สวนได้อันอยู่
เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ตำถั่วเราต้องทำ
เออ
ถั่วให้ละเอียดก่อน ให้มันบุบๆนิดนึง มันจะสีแซ่บ
เพราะตำแหลกก็ได้ทั้งนัวเลยว่ะ
แมนค่ะ
ต่างน้ำซ้อนนี่วะ
คัน
แม่นครับ <laughs> อะไรกินไหมครับผม
คันบ่แซ่บ คันบักถั่วบ่ บ่บุบมันสิบ่แซ่บ
ครับ
ราม
เออ
อ๋อ
ว่า
ไฟสะอ่อนแต่โคกนี่ล่ะมาจากราชบุรีนะคะ
เนาะ
ขอบคุณนะกำนันขอบคุณมากครับผม
โอ้แข่งกันครับผมสองโคก นี่มากอกเซฟอ
มักเพียไว้ซะก่อนพี่น้องมักเพียไว้ก่อน
มีค่ะ
โคกตำละเอียดสะใจดีนะครับเนาะ
เอ้า
มันเนียงเนียงเลยทั่วถึงไงประมาณเลย
ครับได้เลย
สุดยอดอีหลีค่ะ
สุดยอด
โอ้ย่างปลาดุกไหม
มันเบาพร้อมพกไว้ได้ทุกงานอย่างที่สบาย
แมน สวยๆเออ
บ่มีแตกพร้อม
ให้ถามซื้อเด้อ
ครับ
บัวค่ะ
บ่ขาย
มันเป็นไม้ตาลเนี่ยในประมาณ
เนาะ
เออ
ไม่ หายากแถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะคะ
หายาก ครับ
ต่อไป
มีดใช้มีดพร้อมโอ้แม่
ใส่มีดนำ
ราคานั่นไหมล่ะ
มีดนะคะ
เออ
มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่เยอะไม่อร่อยพอ เพราะว่า
โอเคใช่
ตำถั่ว
อ่ะ
จะอร่อยนี่ ต้องเน้นบักกอก
เองไหน ประกอบ
อืม
ใช่ค่ะ
เอาอยู่บ่จักหน่อยอยู่บ่ใส่ให้
มักแยกบ่
เพื่อนจะมา
เอา
บักกอกเรานะคะ
โอ้ประกอบเป็นตาแซ่บอีหลี
แต่ว่าสุดยอดเบิ่งสีสันแล้ว
ค่ะเนี่ย
เขตนี้มันเป็นบ้านหยังครับพี่ว่าบ้านคอกควาย
อันบ้านนา
มานะคอควาย
บ้านนาคอกควายจ้ะ
ควาย บ่ผิดกับ
อัน
อันดับแรก
ควาย
บ้านนาคอกควายเป็นขึ้นตำบล
ผงนัว
ขึ้นตำบลหนองกุง
ใส่เข้าไป
โอเค
ต่อไปปลาร้า
อืม
ไม่ได้โฆษณาให้พี่เพิ่นด้วยค่ะแต่ว่าของเพิ่นแซ่บอีหลี
โอเค
ใส่ลงไปพอประมาณ
ต้องใส่ตอนนำเด้ตำถั่ว
น้ำปลานิดนึงมันจะสิแซ่บ จ้า
อ๋อทีนี้ มาแล้วแขกมาแล้วคุณไปมาเนาะคุณ
คนให้เข้ากันนะคะ
พ่อ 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 เตีย
แดกหน่อยโพดเมื่อวาน
อ่าชิมก่อนชิมก่อนนะค
เอาลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่ง เออ
โอ้เมนูมื้อนี้เลิศสแลนแตนพี่น้องเอ้ย
ะ
เอาเตรียมโน้ตที่ลงสนามแล้วครับก้อย
เตียเรากำลังมาจ้ะเตียกำลังมาจ้ะพี่น้องเตีย
อ่า
พ่ออ้อนี่แหละเขา
ชิมดู
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะบรรยากาศดีดี ฝนก็คือสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ ป่าหน่อไม้เห็นบ่
อย่างนัวขาปลาแดก
กอไผ่
เอาไปแดกคุกยังไงมาแทน
เจ้าของเข้ม
บรรยากาศดีคัก
โอเค อันอื่นพอดีเลย
ปลาแดกปุกที่อ้อใส่มีอันพร้อมไหม
แกผมเอาปูลงน้ำโต
มีไอ้ มันสิมีอันปูดองพร้อมเด้แน่นแหลม
แม่
ปูดองน้ำหอม
นี่ล่ะ โอ้มันดีเข้มเนี่ย นี่
โอเค
แซ่บครับอาทิตย์ลงตัวเบิร์ดขาดแต่ความนัวปลาแดกหลายๆซื้อครับผมถ้าตามเมื่อกี้แหละก็แซ่บแล้วล่ะ
มันแซ่บเลย จบค่ะ
จบแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวตุ้ยเนาะเขาติ๊บข้าวเขาเฉย ติ๊บข้าวอยู่ตรงนี้
อยู่ครับอยู่โต๊ะนั่งตรงนั้น
เอา
ครับ อืม
ตั้งแต่เฮ็ดกับข้าวเก่งปานนี้ก็บ่มีผัวกับเขาอยู่
จะว่าถั่ว
หายังบ่ได้
หาได้เยอะแยะเลย
อีหลี ย้อนว่าเก่งโพดผู้ชายบ่มัก ต้องทำตัวให้เป็น
จะไปสะอ่อนน้องซาดว่าเขาหากินได้อยู่แต่ว่าเจะของพ่อมาละแล้วก็ทีมงานมันบ่ล่ะ
เอาอีหลีตัว
เฮ็ดซื่อๆจริงๆบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดกับเขาบ่เป็นบ่เคยเฮ็ด
เบิ่งในพี่น้องตำบักหุ่งจ้ะ ก้อย
เฮ็ดให้ซื่อๆ
โอ้ยป่าไหมนอนอยู่เอเล่อยู่
แต่จริงๆความผิดเจ้าของนี่ล่ะเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นมันไปงับเนาะมันก็ติดเนาะ
สิชิมให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ
อืม
ผักแซ่บๆ
ชิมให้เบิ่ง
เอาน้องค้อนแก้วบ่โอ้ยน้องขอโทษ
ใจไม่ถึงใจไม่ถึงห้ามดูบ่
ฉันคุยกับพ่อแล้ว
ว่าที่สูบยามพอไหม
ขอสูบว่าไม่หรอกขอ
เมาแล้ว
เพิ่นนี่บ่เน้นกินบ่แม่นเน้นเว้าจ้ะเน้นกิน
สูบยาก็พ่อ บอกแล้ว
เดี๋ยวชิมตำบักหุ่งเบิ่ง ใส่มือเลี้ยงแซ่บเนาะ
กินแล้วแซ่บกว่าผมอีกเลย
อืม ไม่ต้องห่วงออกออกเรื่องกินบ่
ไปพ่อได้ไหม
ด้วย
เสียเสียวลูก
ครับ
ไปนั่งนี่เลย
ไอ้ข้าวอ่อนตัวเด็ดให้ฝากฝากชอบ
ฝากช่อง
แต่ว่าเฟซบุ๊กของคนคุยกันดี
สมพัก
เอาวิละ อ่ะหันมา หันมา หันมาอย่าง อ่อนไหม มันอ่อนอยู่
ไล่สดบ่
หลาแดดอ่อนอยู่ไง เมาเมาเป็นก่อนยังมวน
เสียพี่น้อง พ่อ
เราไปชอบ
ของดอกอ้อชาแนลอะจ้ะเสียว
นี่พอจะคนครับ
มีพ่อคนเดียวค่ะ
หยอกดู
พ่อบังเกิดเกล้า
พ่อพ่อมาเกิดเกล้าคนเดียวจ้ะ
พ่อทุนหัวจังมีหลาย
เออ
พ่อรักมากน้องอ้อใส่ดอกอ้อรักคนเดียวจ้ะ
คนค่ะ บอกเลยยังให้เพื่อนว่า
อันอันนี้เพราะ